สวัสดีครับคลิปนี้มาอยู่ที่ปากบ่อ เอาหน้าดินนะครับไปงานบุญ บ้านแสนสุขนะครับนี่ ทีมงานรถบรรทุก ต่อไปหินปูนทรายนะครับ เริ่มทยอยมาแล้วครับ เยอะมากครับ เออ โอ้มีกระบะ กระบะ ใส่ดินนะครับโอ้ ทีเด็ดในงานเลยครับงานนี้ โอ้รถเริ่มมาเยอะเลยครับ นี่ทีเด็ดในงานครับ โอ้ สุดยอดยอดเลย เด็ดในงานนะครับนี่ โอ้รถเยอะมาก ฮะโกเบอยู่ด้านบนครับตักสองคันนะครับ ตัก ถ้าคันเดียวไม่ทันแน่นอนครับ โอ้ เจ้าคุณปูครับคุณปู โอ้ ทยอยกันมาเรื่อยๆครับมีแต่รถสวยๆนะครับ โอ้สวยงามครับ โอ้เตะ คันนี้สายควัน โอ้ โอ้ ควันท่วมนะครับนี่สองคันนี้ นี่น่าจะเป็นเดก้าครับ ทีเด็ดแน่นอนครับทีเด็ดแน่นอน โรบอคอป โอ้เสียง เสียงดุมากเลยครับนี่ โอ้ ตักดินก็ทยอยไป ตั้งขบวนอยู่หมู่บ้าน หน้าหมู่บ้านแสนสุขนะครับ สุดยอดไปเลย โอ้อินตาน รอรอรถรอนะครับรถรอ โอ้หล่อมากครับคันนี้ สวยจริงครับสวยจริง ยางใหญ่นะครับยางใหญ่โอ้ อูวันดี อูวันดีเจริญยนต์ครับ โอ้ยางใหญ่มาก โอ้สวยงามครับ โอ้ โอ้จัดไปเลยครับ โอ้โอ้
สวัสดีครับ ตามอดั้มซิ่งสวัสดีครับผม
โอ้ดีครับอันนี้ช่องไหนครับ
สวัชรพล
สวัชรพลโอ้
ครับผม
สุดยอดครับขอบคุณมากโอ้
ได้กี่คลิปนะครับดิ
มานานยังเพิ่งมาครับ เพิ่งมาเพิ่งมา
โอ้ครับครับ นี่เพิ่งได้คลิปสองนี่แหละครับ
ครับ
เอามาดูอีกครับคุณผู้ชม
อูสงวนศักดิ์ นี่ทำการมาเอาดินนะครับ เจ้า เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ โกเบอันนี้เป็น เอส เค หนึ่งสามห้า เอส อาร์ ทางการตักดินนะครับ มีแต่คันสวยๆครับ สุดยอดไปเลย คันนี้น่าจะรีแมปมาดูเสียง ต้องใช้สองคันนะครับคันเดียวไม่พอครับคันเดียวไม่พอตักนะครับ ตักไม่ทันนะครับ อันนี้เวียง มีอยู่ด้านบนด้วยครับด้านบน บุญสวัสดิ์เจริญกิจ โอ้โห ยอดไปเลยครับ มาเอาดินไปร่วมบุญนะครับ บ้านแสนสุข ช่วย โรงเรียนนะครับ สร้างโดมให้น้องๆครับ นู่นอยู่บ้านแสนสุขฝั่งนู้นครับ ตั้งขบวน ก็เริ่มทยอยกันไปเยอะ ทีมงานรถบรรทุกนะครับ ปอสู โอ้ส่ง สวยงามครับ ทำการตักดิน ด้านบนครับ อีกคันหนึ่งส่งมาฝั่งนี้ครับ วินเล็กวินเล็ก รถเยอะมากครับ นี่มีมีจับรางวัลด้วยครับรางวัลรางวัลยี่สิบบาท จับรางวัล หวานเจี๊ยบ นี่ครับสายเป็ดสายเป็ด โอ้ โอ้ เสียเด็ดเสียออฟโอ้ โอ้สวยงาม คุณสวัสดิ์เจริญกิจโอ้ เดก้าเดก้า เดก้าสวยงามครับโอ้ พี่ปอพี่ปอ สวยงามสวยงาม มาจากสุรินทร์ครับนี่ โอ้มาไกลครับคันนี้ เสียออฟเสียออฟ รถเป็นร้อยครับรถเป็นร้อย บางคุณมิตซู อันนี้ อันนี้เขายังไม่ทำทำ ทำระเบียงให้พักรถโอ้ดูรองเท้าครับ ไปขั้นต่อไปครับ โอ้ แสบหูเลยครับ สายแป๊ด โอ้ได้เสื้อด้วยครับ รถน่าจะไปรวมตัวกันเยอะแล้วครับโอ้ทางครับ ต้มต้มสามชา ให้เขากินข้าวเขาว่า ไม่กินข้าวครับเอาคลิปก่อนครับเออเอาคลิปก่อนเอาคลิปก่อนนะ
อืมเอาคลิปก่อน ยังยังไม่เห็นแกกินครับตอนนี้
กินทีหลังเอ้ยยังกินกินเดี๋ยวกินอิ่มเลยกินเต็มที่เลย
เออถึงเย็นน่ะ
เย็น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 
ยังไงก็อยู่ถึงเย็นอ่ะ
อยู่ถึงเย็นเลยครับโอ้วันนี้ทั้งวันครับทั้งนี้
เรียบร้อยครับ
เอา let's go
นาทีหรือเปล่า
เอา โอ้เสียง โอ้ อันต่อไปอันนี้ทีมงานน้องเฟิร์นดัมซิ่ง
เก็บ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 
โอ้ท่อ
โชว์พันหน่อยโชว์พันหน่อย
โอ้ ท่อ ท่อ ท่อเป็นตัวยาวเลยครับ โสควัน นี่ครับใช้สองคันนะครับตักจะได้เร็วครับถ้าคันเดียวไม่ทันแน่นอนครับ นี่เป็นดินทราย ดินผสมทรายครับ นี่เป็น รอยรอยเก้าห้าอะไรแบบนี้ ดูรับกราวไฟ โอ้ ควัน โอ้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ